วันนี้เราจะมาเปิดกล่องพระลูกค้านะครับ ที่ส่งมาจากทางบ้านนะครับ กล่องนี้ส่งมาจากจังหวัดตรังนะครับ เป็นพระโสธรกรมตำรวจนะครับ แล้วก็จะมีกรอบทองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าเราจะได้เช่ากันไหมครับ มาดูกันเลยครับ ส่งมาไกลนะครับ ส่งมาจากจังหวัดตรังเลยอันนี้ ดูเบื้องต้นนะครับ ดูดีนะ ดูแท้นะครับ ก็เลยให้ลูกค้าได้ส่งมานะครับ แพ็คมาค่อนข้างดี เราได้คุยราคากันเบื้องต้นแล้วนะครับ ก่อนที่จะให้ลูกค้าได้ส่งมา จะมีอยู่2ชิ้นนะครับ จากรูป จะมีโสธรกรมตำรวจ1ชิ้น แล้วก็จะมีกรอบทองอยู่1กรอบนะครับ แท้แท้อยู่แล้วครับ เป็นพระแท้ครับ แต่ว่าสภาพผิวจะหิ่งๆหน่อยนะ เหมือนประมาณว่าเขาเอาพระเปิดหน้าไว้ครับ อยู่บนหิ้งอ่ะลองดูซิมา เอากล้องส่งมาดูซิ คือพระองค์นี้ได้เดิมนะครับ เพียงแต่ว่าเขาเปิดกล่องแล้วก็ฝุ่นจากการเก็บอะครับ สะสมมานานทำให้พระดำหมดครับกำมะหยี่ก็ดำพระก็ดำหมดนะครับ สังเกตได้นะ ด้านหน้าจะดำนะครับ แต่ดูด้านหลังดิ เห็นไหมด้านหลังผิวพระก็ยังอยู่นะครับ อย่างนี้เป็นพระเดิมนะครับ เป็นพระเดิมไม่ผ่านการล้างแน่นอนเพียงแต่ว่าเก็บรักษาไม่ดีนะ อันนี้แท้ดูง่ายครับ อีกอันนึงจะเป็นทองนะครับ จะเป็นกรอบทอง โอ้โห แกะมาค่อนข้างเย็นเลยครับ ลูกค้าแกะทองไม่ดีนะ อย่างนี้ลูกค้าแกะทองไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ สภาพเย็นมากเลย ถ้าเป็นทองในลักษณะนี้ครับ เราต้องหลอมอย่างเดียวนะ เพราะว่าเสียทรงหมดแล้วครับ แล้วทองฉีกหมดแล้วครับ ถ้ามาในลักษณะอย่างเงี้ย เราต้องหลอมอย่างเดียวครับ เราจะซื้อมาเพื่อที่จะขายเป็นกรอบไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าแกะมาไม่ดีเห็นไหมเนี่ย แกะทองมาไม่ดีครับ บุบแล้วก็ฉีกหมดนะ เนี่ยฮะ แต่เป็นทองครับ เราซื้อนะครับ เราซื้อ เดี๋ยวเรามาขูดกันนะ แล้วเราก็จะมาชั่งน้ำหนักกันนะครับ ว่าเราจะได้เช่าไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะใช่ทองไหม แต่จากดูสายตานะครับ ดูจากสายตาเบื้องต้นแล้วอ่ะ น่าจะเป็นทองนะ นี่เรามาดูกันครับว่าใช่ไหม แต่น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดครับ เป็นทองแบบนี้เราก็รับซื้อนะ ส่งมาให้เราได้นะครับ โอเค เป็นทอง ก็ตกลงลูกค้าเจ้านี้ที่ส่งมาจากจังหวัดตรังนะครับ ได้ซื้อทั้งสองชิ้นนะครับ เดี๋ยวทางเราจะทำการโอนเงินให้ท่านทันทีเลยนะครับ ท่านใดนะครับที่มีพระเครื่องพระบูชานะครับ ต้องการจะส่งมาให้เราดูแบบนี้นะครับ ส่งมาได้เลย ถ้าเราอยู่ไกลกันมากเนี่ยชิ้นสองชิ้นจำนวนที่ไม่เยอะมากเนี่ยสามารถส่งมาแบบนี้ได้ครับ ถ้าเราได้รับพระเราเปิดดูแล้วเนี่ยโอนเงินให้ท่านทันทีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าท่านมีจำนวนเยอะๆอย่างเงี้ยเราสามารถไปหาท่านได้นะครับ ขอย้ำว่าไปหาท่านได้ถ้าพอมีจำนวนนะครับ ท่านใดนะครับที่มีพระเครื่องพระบูชาเหรียญเกจิอาจารย์นะครับ ต้องการจะปล่อยให้เราแบบนี้ทางเรายินดีนะครับ ส่งรูปภาพมาพิจารณาเบื้องต้นได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ